สหรัฐและยุโรปพวกเขารอแค่ให้เมืองเคียฟแตกเท่านั้น หมากกระดานของปูตินก็จะมาถึงจุดอับ บทความโดยอาจารย์เดชา นฤนาถ ไม่มีทางเดินในทันทีนี่คือความผิดพลาดมหันต์ของปูตินและผู้นำในทั่วโลก ก็จะได้เห็นกึ๋นของปูตินที่ถูกแอบซ่อนหลอกลวงพวกเขามาตลอดว่ารัสเซียคือประเทศที่น่าเกรงขามแต่ในความเป็นจริงแล้วรัสเซียและผู้นำรัสเซียคือไม่มีอะไรน่าเกรงกลัวสักอย่างเลย ทั้งหมดที่โลกเกรงกลัวรัสเซียมาตลอด มันก็เป็นแค่ภาพลวงตาที่ปูตินสร้างขึ้นมาตบตาคนทั้งโลก นี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผู้นำสหรัฐอย่างโจไบเดนและผู้นำประเทศในยุโรปมองการเดินกระดานของปูตินทะลุตั้งแต่แรกแล้วที่ใช้เวลายาวนานมาก และไม่สามารถยึดยูเครนได้ตามที่คุยเอาไว้ว่าเขาจะใช้เวลาแค่เพียง3วันในการยึดยูเครน 1. สงครามครั้งนี้ยืดเยื้อมากทำให้ปูตินสูญเสียเงินไปมากในสภาวะที่กำลังถูกบอยคอตทางเศรษฐกิจไปทั่วโลก 2. ปูตินเสียนายพลสำคัญไปถึง3คนและกำลังทหารนับหมื่นคนชี้ให้เห็นว่าปูตินไม่มีแผนการรบที่ฉลาดอะไรเลยตามที่ได้คุยเอาไว้ 3. การยิงขีปนาวุธของปูตินจำนวนมากที่พุ่งเป้าโจมตีพลเรือนและสถานที่พยาบาลโรงเรียนอนุบาลในยูเครนอย่างสเปะสปะชี้ให้เห็นว่าอาวุธของรัสเซียไม่ได้มีประสิทธิภาพอย่างที่คุยให้ทั่วโลกหวาดกลัว 4. ปูตินสูญเสียรถถังหุ้มเกราะรถขนส่งน้ำมัน รถขนเสบียงไปนับร้อยคัน จากโดรนสังหารของยูเครนที่ผลิตขึ้นในประเทศตุรกีชี้ให้เห็นว่าเทคโนโลยีทางอากาศของรัสเซียคือข่าวหลอกลวงในที่สุดคนทั้งโลกก็รู้ว่าปูตินไม่ได้มีเทคโนโลยีการผลิตโดรนสังหารในประเทศเลยตลอดหลายปีที่ผ่านมา ในที่สุดปูตินก็ร้องขอความช่วยเหลืออาวุธจากจีน 5. สภาพความเสียหายของเฮลิคอปเตอร์จู่โจมและเครื่องบินรบหลายลำของปูติน ล้วนเป็นรุ่นที่ล้าสมัยแทบทั้งสิ้นชี้ให้เห็นว่าเทคโนโลยีทางเครื่องบินรบของปูตินกำลังเสื่อมโทรมลง และปูตินกำลังสร้างภาพหลอกลวงคนทั่วโลกว่ามีเครื่องบินรบที่ทันสมัยอยู่มากมาย หากมีอาวุธที่ทันสมัยจริงแล้วทำไมปูตินต้องขอความช่วยเหลือทางอาวุธจากจีน 6. การตัดสินใจเลือกใช้ทหารรับจ้างฆ่าจากเซซีเนีย ซีเรียมาช่วยรัสเซียรบแบบไร้ศักดิ์ศรีของพี่ใหญ่ในระบอบคอมมิวนิสต์นี่คือสภาพความจนตรอกของปูติน 7. การตัดสินใจหันมาค้าขายพลังงานกับประเทศเอเชียอย่างจีนและประเทศอาเซียนอย่างเวียดนามของปูตินเพื่อช่วยพยุงเศรษฐกิจของรัสเซีย ตามที่อาจารย์เดชาได้เคยเผยแพร่บทความมาก่อนหน้านั้นแต่มันก็สายเกินไปแล้วเมื่อปูตินไม่ยอมถอยกำลังทหารออกจากยูเครนแต่หลุดปากขอพึ่งทางเศรษฐกิจจากจีนและเวียดนามอย่างหมดสภาพของปูตินชี้ให้เห็นว่าเศรษฐกิจของรัสเซียกำลังเข้าสู่ขั้นวิกฤตอย่างหนักและรุนแรงมากและใกล้จะล่มสลายลงในอีกไม่ช้า ถ้ารัสเซียเลือกเทหมดหน้าตักเข้ายึดเมืองเคียฟของยูเครนเมื่อใดจะเข้าสู่กับดักของโจไบเดนและมอริสจอห์นสันของอังกฤษแบบเต็มๆนี่คือสองมหาอำนาจของนาโต้ตัวจริงที่จะเลือกทำสงครามย่อยๆกับรัสเซียและส่งเครื่องบินรบเข้าสู่น่านฟ้าของยูเครนแบบเต็มตัวด้วยข้ออ้างว่ารัสเซียทำผิดกฎหมายสากลโลก ที่มีเจตนาบุกยึดประเทศอื่นมาไว้ในครอบครองและการรบแบบย่อยๆด้วยการตัดกำลังทหารของรัสเซียไปพร้อมกับการบอยคอตทางเศรษฐกิจอย่างหนักต่อปูติน ปูตินจะกลายเป็นผู้แพ้สงครามที่เจ็บปวดที่สุดในโลก และยากมากที่รัสเซียจะฟื้นคืนเศรษฐกิจมาใหม่ได้อีก การชี้เป้าไปที่จีนของโจไบเดนและ EU หากจีนให้ความช่วยเหลือรัสเซียทางเศรษฐกิจจีนจะกลายเป็นประเทศแรกที่ขัดขวางนโยบายการบอยคอตของสหรัฐและยุโรปไปทันทีและจีนจะถูกดึงเข้าสู่สงครามแบบเต็มตัวทั้งทางเศรษฐกิจและกองกำลังทหารซึ่งเชื่อว่าจีนต้องเลือกที่จะถอยเพราะการถอยของจีนจะได้ประโยชน์มากกว่าการรุกเมื่อรัสเซียล่มสลายลงจีนจะขึ้นมาเป็นเบอร์2ของโลกในทันทีและกลายเป็นเบอร์1ของประเทศคอมมิวนิสต์แทนรัสเซียและสร้างฐานมหาอำนาจทางเศรษฐกิจขึ้นมาใหม่ในเอเชียและอาเซียนโดยไม่ต้องอยู่ใต้ปีกของรัสเซียอีกต่อไป สำหรับประเทศไทยแล้วจะต้องเจอกับวิกฤตสภาวะเงินเฟ้อที่หนักและรุนแรงที่สุดที่จะตามมาในอีกไม่นานประเทศจะขาดแคลนพลังงานและอาหารอย่างหนัก เพราะมีพื้นฐานเศรษฐกิจมาจากการพึ่งพาการนำเข้ามาจากต่างประเทศมากจนเกินไปและพึ่งพารายได้มาจากการท่องเที่ยวในประเทศอย่างเดียว แถมยังถูกผูกขาดฐานเศรษฐกิจที่สำคัญของชาติจากกลุ่มเจ้าสัวจีน และมหาเศรษฐีแค่ไม่กี่ตระกูลที่ประเทศชาติไม่สามารถพึ่งพาการสร้างฐานเศรษฐกิจให้เข้มแข็งให้คนในชาติได้ และอีกไม่นานคนในชาติจะต้องเผชิญชะตากรรมที่ตามมาเป็นแบบนี้ 1. คนทั้งประเทศอาจไม่มีอาหารกินที่เพียงพอเพราะฐานเศรษฐกิจทางภาคการเกษตรจะมีต้นทุนสูงขึ้นการผลิตจะลดน้อยลง รัฐบาลต้องปล่อยให้สินค้าเลี่ยงภาษีภาคการเกษตรจากจีนทะลักเข้าสู่ประเทศไทยมากขึ้นและจะทำให้ภาคการผลิตการเกษตรของไทยดับสูญหายไปจากชาติและถูกควบคุมกลไกการผลิตทั้งหมดของชาติจากหลงจีนแบบเบ็ดเสร็จทั้งหมด 2. การผูกขาดเมล็ดพันธุ์ของกลุ่มทุนต่างประเทศที่จะเป็นผู้เข้ามาควบคุมแหล่งอาหารธรรมชาติของประเทศ และการสูญพันธุ์ไปของเมล็ดพันธุ์ที่สำคัญของแผ่นดิน 3. อุตสาหกรรมอาหารในชาติจะถูกผูกขาดทั้งหมดจากกลุ่มทุนต่างชาติและเกษตรกรจะเป็นได้เพียงแรงงานชั้นต่ำของกลุ่มทุนต่างชาติทั้งภาคการผลิตและการแปรรูปอาหาร 4. ผู้ที่มีอำนาจในการควบคุมอาหารทั้งระบบในชาติได้ย่อมมีอำนาจอยู่เหนือรัฐบาลของชาตินั้นได้ทั้งหมด สิ่งที่ประเทศไทยต้องรีบแก้คือมหาเศรษฐีผู้รักชาติหรือผู้คนในชาติในยามวิกฤตนี้ไม่ควรเก็บเงินไว้ที่ธนาคารมาก ควรรีบนำเงินออกมาใช้จ่ายให้มากเพื่อให้เกิดสภาพคล่องในประเทศให้มากที่สุดด้วยการสนับสนุนชุมชนเกษตรกรให้เป็นผู้ผลิตอาหารออกมามากที่สุดสร้างฐานให้พวกเขาเข้มแข็งในยามที่ประเทศเกิดวิกฤตเพื่อให้ประเทศชาติมีอาหารที่เพียงพอต่อผู้คนทั้งชาติเป็นการขับเคลื่อนให้พื้นฐานเศรษฐกิจให้เกิดความมั่นคงขึ้นในชาติลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศให้มากที่สุดด้วยการพึ่งพาสติปัญญาและแรงงานการผลิตของชาติตนเองเป็นสำคัญ การเก็บเงินไว้ในธนาคารจำนวนมากในสภาวะเงินเฟ้ออย่างหนักที่ยาวนานนอกจากไม่คุ้มค่าอะไรเลยยังทำให้พื้นฐานทางเศรษฐกิจของชาติได้รับผลกระทบที่รุนแรงมากตามไปด้วยจะทำให้เกิดการแบ่งแยกคนจนคนรวย และการล่มสลายลงของคนในชาติไปแบบถาวรเหมือนประเทศเวเนซุเอลาบราซิลฟิลิปปินส์และทุกประเทศในทวีปแอฟริกาที่ไม่มีทางที่คนในชาติจะกลับมาใช้ชีวิตที่มีความสุขและเท่าเทียมกันได้อีกต่อไป กลุ่มเกษตรไบโอขอพื้นดินเกษตรให้พวกเราไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมา เพียงแค่ปกป้องเมล็ดพันธุ์ของชาติไม่ได้แค่ผลิตอาหารสะอาดเลี้ยงผู้คนทั้งชาติไม่ได้แค่เพียงปกป้องระบบนิเวศของโลกเท่านั้นแต่มีเป้าหมายก่อตั้งขึ้นมาเพื่อสร้างฐานเศรษฐกิจของชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองและมีความมั่นคงแข็งแกร่งของผู้คนในชาติที่ยืนยาวมั่นคงตลอดไป เพราะต่อให้โลกนี้เกิดวิกฤตเรื่องอาหารพลังงานที่หนักหน่วงมากขนาดไหนประเทศไทยและคนในชาติก็รอด ทางทีมงานขอขอบคุณบทความโดยอาจารย์เดชา นฤนาถ